การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม ตอนนี้เป็นตอนที่สองที่เราจะเรียนต่อก็คือ ชนิดของฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม ชนิดของฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเราแบ่งออกเป็นสองชนิด คือฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง Probability Mass Function พี เอ็ม เอฟ นะคะ สองก็คือฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง หรือฟังก์ชันความหนาแน่นของค่าความน่าจะเป็นนะคะ Probability Density Function นะ พี ดี เอฟ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนะครั้งที่ผ่านมาที่เราพูดถึงก็คือตัวแปรตัวนี้นะจะเป็นตัวแปรที่มีค่านะที่ที่เวลาที่เราสุ่มตัวอย่างออกมาแล้วเนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง มีค่าความเป็นไปได้จำนวนจำกัดนะคะและเป็นและมีหน่วยนับได้ด้วย แล้วมันจะนับได้ ดังนั้นในแต่ละค่าที่เป็นไปได้นะจำนวนว่าค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นนะค่าความน่าจะเป็นของค่า x นะสมมติว่าเราให้ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มตัวนี้เป็นตัวแปรสุ่ม x แล้วก็ x เนี่ยเท่ากับ x หมายถึงว่ามันมีเหตุการณ์นะที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายๆเหตุการณ์ x เล็กๆหลายเหตุการณ์ เราก็เขียนว่าฟังก์ชันของความน่าจะเป็นของตัวแปร x นะเท่ากับ x นะอันนี้ก็จะเป็น xi นะซึ่ง x เนี่ยก็จะมี x หนึ่ง x สอง x สามนะ x จนกระทั่งถึง n นะคะเมื่อเราศึกษารวมกันแล้ว มันมีเงื่อนไขข้อจำกัดนะคุณสมบัติของมันก็คือ x เนี่ยจะมีค่านะ x จะมีค่านะก็คือตัวนี้เราดูที่ x อยู่ตรงกลาง ค่าความน่าจะเป็นของ x จะมีค่าเท่ากับศูนย์หรือนะมากกว่าศูนย์แต่ x มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งนั่นหมายถึงว่าค่า x จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะคะค่า x จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งหรือค่าความน่าจะเป็นตัวที่สองคือนะผลรวมของค่าความน่าจะเป็นของ x นั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งนะ xi xi มีค่าเท่ากับหนึ่งนะเนื่องจากว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ของ x นั้นก็จะมีค่า x เกิดขึ้นหลายตัวนะเมื่อเราเอา x เล็กๆหลายตัวนั้นมารวมกันนะคะค่าความน่าจะเป็นของ px ทุกค่ารวมกันทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะนี้ที่เราเรียกว่าค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรชนิดไม่ต่อเนื่องนะคะ นะเพราะฉะนั้นค่าตัวแปรของชนิดไม่ต่อเนื่องเนี่ยมีความค่าความน่าจะเป็นสูงสุดเท่ากับหนึ่ง เอาผลลัพธ์มารวมกันทุกค่าจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะเหมือนกับที่เราได้ศึกษาเรื่องของการโยนเหรียญไปแล้วนะการโยนเหรียญมีโอกาสที่จะออกด้านหัวและด้านก้อยเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ถ้าเราเอาสองเหตุการณ์ที่เราบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดได้มารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะถ้าเราให้ x นะตัวแปรสุ่ม x เนี่ยเป็นผลลัพธ์จากการโยนเหรียญ x เป็นผลลัพธ์จากการโยนเหรียญเพราะความน่าจะเป็นของ x นะเราก็จะแทนค่าความน่าจะเป็นของ x นะความน่าจะเป็นของ x นะครับความน่าจะเป็นของ x เท่ากับหัวนะก็จะมีหัวเท่ากับหนึ่งในสองหน้าหรือความน่าจะเป็นก็คือหนึ่งส่วนสองนะอันนี้เราก็ว่ากันมาแล้วนะในหัวข้อ หกจุดหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของหัวหรือก้อยก็คือมันออกได้หัวกับก้อยก็คือออกได้สองก็มีโอกาสที่จะออกหัวหนึ่งในสองออกก้อยก็หนึ่งในสองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งในสองนั่นเอง ความน่าจะเป็นของ x นะก็มีโอกาสที่จะไม่ออกค่าไม่ออกด้านหัวเลยด้านที่เราสังเกตเราก็ให้เป็นศูนย์นะคะถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราสังเกตก็คือเหรียญด้านหัวเนี่ยถ้า x มันไม่ออกด้านหัวเลยมันก็มีศูนย์แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะที่มันจะไม่ออกด้านหัวที่เราต้องการศึกษา นะเราความน่าจะเป็นของสองเหตุการณ์นั้นมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่ง นะคะในการโยนเหรียญที่มีความสมดุลสามเหรียญ นะ ความน่าจะเป็นที่จะออกเหรียญจะออกด้านหัว นะที่ได้สุ่มออกมาก็คือตัวเนี้ยนะด้านหัวก็คือ x นะเราอาจจะบอกว่าอาจจะมีค่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะนี้เป็นผลลัพธ์ของการทดลองว่ามันอาจจะออกนะนี่เหรียญสมดุลนะมันมีอยู่สามเหรียญหมายถึงด้านหัวนะมีอยู่สาม สามหัวเพราะสามเหรียญมันโอกาสที่การศึกษาด้านหัวจะเกินสามเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะเวลาที่เราเขียนตัวแปรสุ่มออกมาเนี่ยนะเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญที่สามสมมติว่าเราเอาสามเหรียญเนี่ยมาเรียงกันนะถ้าโอกาสที่มันจะออกเหตุการณ์ที่หนึ่งตัวเนี้ยผลลัพธ์นะของ sample space ที่หนึ่งเนี่ยก็คือออกหัวหมดเลยเราก็นับเลยว่าเนี่ยหนึ่ง สอง สามออกหัวหมดเลยเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของการออก x เนี่ยก็เท่ากับออกสาม ออกสามนะคือคือตัวสังเกตเนี่ยมีอยู่สามตัว หรืออาจจะเป็นแบบนี้เหรียญที่หนึ่งคงเดิมเหรียญที่สองคงเดิมแต่เหรียญที่สามเปลี่ยนไป แต่ค่าสังเกตของเราก็คือค่าหัวซึ่งมีอยู่สอง หรือนะมันอาจจะเป็นนะสลับกันนะเหรียญที่หนึ่งคงที่เหรียญที่สองเปลี่ยนเหรียญที่สามคงที่อย่างเงี้ยนะคะเมื่อค่าสังเกตของเราเราก็นับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือการทดลองนะการทดลองซึ่งเวลาที่นักศึกษาเขียนก็ก็ลองเขียนดูนะคะว่ามันมีโอกาสที่จะเขียนได้ครบไหมนะซึ่งโอกาสที่จะเขียนตรงนี้ได้เท่ากับนะจำนวนกี่การทดลองหรือกี่ sample space นั้นเราได้เรียนกันไปแล้วในบทที่ห้านะคะว่าเราจะเขียนโอกาสของการเกิดขึ้นของเหตุการณ์เท่าไหร่นะอันนี้เมื่อเราเขียนเหตุการณ์นี้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเหตุการณ์ที่ไม่ออกหน้าหัวเลยนะก็คือเป็นศูนย์นะคะเป็นศูนย์ทีนี้พอเราได้ตัวเลขตรงนี้แล้วเราก็มาสรุปนะกำหนดว่า มาสรุปว่านะกำหนดให้ตัวแปร x เนี่ยเป็นนะ x เป็น ตัวตัวแทนที่เราศึกษาเนี่ยออกด้านหัวนะของการทดลอง เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของ x ก็คือฟังก์ชัน x นะเราเขียนว่า probability ของ x เท่ากับตัว x x นี่ xi นะคะ นะซึ่งตัวเนี้ย x ตัวเนี้ยก็คือค่าตรงนี้นั่นเอง x หนึ่ง x สอง x สามนะซึ่งเราเอาค่าทั้งหมดนี้มารวมกันผลลัพธ์จะเท่ากับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าซิกมาเนี่ยคือเอาผลลัพธ์เนี่ยมารวมกันนะการคำนวณหาค่าความน่าจะเป็นของฟังก์ชันของความน่าจะเป็นของ x เมื่อ x มีค่าเป็นนะเท่ากับศูนย์ไม่ออกหัวเลยออกหัวหนึ่งออกหัวสองและก็ออกหัวสามเนี่ยซึ่งเราก็เขียนผลการทดลองไปแล้วอันเนี้ยนะที่เรานับไปแล้วอันนี้คือเราเขียนเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น และเรามีจำนวนเหรียญทั้งหมดอยู่สามเหรียญเหรียญที่หนึ่งโอกาสเกิดขึ้นคือหัวกับก้อยนะสองเหตุการณ์นะคะเหรียญที่สองโอกาสเกิดขึ้นหัวกับก้อยก็สองเหตุการณ์เหรียญที่สามโอกาสเกิดขึ้นหัวกับก้อยก็ สองเหตุการณ์เหมือนกัน ถ้าเราเอาจำนวนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้คูณกันสองคูณสองคูณสองก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดนะคะไม่ใช่หกนะคะผลลัพธ์เท่ากับแปดเพราะโอกาสของการทดลองของเราทั้งหมดเนี่ยเราจะทดลองนะเราก็เขียนแจกแจงออกมาได้เท่ากับแปด step นะคะตรงนี้คือที่เราจะทดลองได้นะคะก็คือแปดคราวนี้โอกาสที่เหตุการณ์นี้จะออกก็คือหนึ่งในแปดทั้งหมดนี้นะคะอันนี้ก็หนึ่งในแปดตัวนี้ก็หนึ่งในแปดตัวนี้ก็หนึ่งในแปดอันนี้ก็หนึ่งในแปดทุกตัวออกหนึ่งในแปดหมดเลยคือมีโอกาสที่จะเกิดเราก็เลยนับว่ามันออกหัวที่เป็นศูนย์นี่กี่ครั้งออกหัวที่เป็นหนึ่งกี่ครั้งออกหัวที่เป็นสองกี่ครั้งออกหัวที่เป็นสามกี่ครั้งเรามานับดูนะคะ จากการทดลองของเราเนี่ย นะมันจะออกหัวกี่ครั้ง ออกหัวสามนับสามนะสาม สามไม่มีเลย แสดงว่าออกหัวสามเนี่ยครั้งนี้ออกหัวสามเนี่ยมีเพียงแค่ครั้งเดียวนะต่อไปสองล่ะหนึ่ง สอง สาม สองเนี่ยมีอยู่อยู่สอง สามครั้ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็สามครั้งนะเราเวลาที่เรานับจำนวนได้เนี่ยใช่ไหมเราก็สรุปว่าออกหัวนะด้านศูนย์เนี่ยเท่ากับจำนวนหนึ่งครั้ง ออกหนึ่ง สามครั้ง อย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็นับไป พอเราได้ตรงนี้แล้วครั้งต่อไปนะคะ ก็คือตอนนี้เราจะเริ่มคำนวณแล้วนะคะ เราสามารถที่จะหาโอกาสของการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ตัวเนี้ยนะที่เราทดลองได้เนี่ยว่าเป็นเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราสามารถกระทำได้หนึ่งคือการสร้างตารางการแจกแจง หรือเราจะใช้วิธีการคำนวณโดยใช้สูตรก็ได้นะคำนวณโดยการใช้สูตรก็ได้ เราจะสร้างตารางแจกแจง แล้วก็นับจำนวนออกมา หรือเราบอกว่ามันเสียเวลามากไป เราก็เลยจะใช้สูตรนะในการพิจารณา สมมติว่าเราดูว่าค่าความน่าจะเป็นที่ f จะออกศูนย์นะ f ออกศูนย์ก็คือ x เป็นศูนย์นั่นแหละนะเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราใช้นะเลขแบบ factorial นะคะในบทที่ห้าที่ผ่านมานะ x เท่ากับศูนย์นะคะเนี่ยคือจำนวนสิ่งของก็คือ n นะ r คือการจัดเรียงสิ่งของนะว่าเราจะจัดทีละกี่ตัวมันจะได้ทีละกี่ตัวเราก็ได้ เอ็น อาร์ ส่วนตรงหนึ่งส่วนสองนี่หมายถึงเหรียญซึ่งเหรียญมันเป็นไปได้เท่ากับนะสองเหตุการณ์เท่านั้นนะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งเหตุการณ์ในสองเหตุการณ์เราก็เลยให้เป็นหนึ่งส่วนสองตัวนี้ n ยกกำลัง n n ยกกำลัง n ตัวนี้กับตัวนี้มีสิ่งที่มันสอดคล้องกันมันคือสิ่งเดียวกันนะคะนั้นต่อมาเราแทนค่านะเราแทนค่านะซึ่งเราเรามีสามเหรียญ n เรามีสามเหรียญนะซึ่งเหรียญเนี่ยโอกาสที่จะเป็น x เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะหนึ่งส่วนสองคงที่ไว้นะยกกำลังสาม สามเหรียญทีนี้เวลาที่เราแทนค่าเราแทนค่าตามเลข factorial นะคะ n factorial เท่ากับ n ลบ r แล้วก็คูณด้วย r นะนี่ก็คือดูการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้เท่าไหร่นะคะทีนี้เรามาแปลงค่าก่อนนะตัวนี้แทนค่าด้วยสามตัวนี้ก็แทนค่าด้วยสามตัวนี้แทนค่าจาก x x เป็นศูนย์แทนค่าด้วยศูนย์นะคะแล้วก็คูณด้วยกันก็คือ r เนี่ยการเกิดขึ้นของมันเนี่ยก็คือศูนย์นะศูนย์นะตัวนี้ก็มีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ก็คือกำลังสามทีนี้หนึ่งส่วนแปดเนี่ยมันตอบได้ยังไงนะตัวนี้แจงออกมาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามแจงออกมาก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งนะสามคูณสองคูณหนึ่งคือตัวนี้แล้วก็สามลบศูนย์นะสามลบศูนย์ก็เหลืออะไรคะสามลบศูนย์ก็ยังคงเหลือสามแต่เวลาที่สามไปคูณศูนย์ นะสามคูณศูนย์ตัวเนี้ยเราบอกมันจะเหลืออะไรคะ สามคูณศูนย์ factorial ไม่เหลือศูนย์เด็ดขาดนะคะเพราะว่าศูนย์ factorial มีค่าเท่ากับหนึ่ง สามลบศูนย์ก็เหลือสาม สามคูณด้วยหนึ่ง factorial ก็เป็นสามนะคะเพราะฉะนั้นสามตัวนี้ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่ง สามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะว่าศูนย์ factorial มีค่าเป็นหนึ่งนะคะพอเสร็จแล้วนะส่วนตัวเนี้ยหนึ่งส่วนสองเนี่ยที่เราจะแปลงเนี่ยมันก็คือหนึ่งคูณกันสามครั้งและก็สองคูณกันกับสามครั้งเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือ มันก็คือหนึ่งส่วนแปด หนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดส่วนตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งค่ะด้านบนสามคูณสองคูณหนึ่ง สาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหกคูณหนึ่งคูณหนึ่งคำตอบเป็นหกกับหกเหมือนกันเพราะหกส่วนหกก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะมีค่าค่าค่าเท่ากับหนึ่งเราก็คูณเลยหนึ่งคูณหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งคูณแปดเราก็ได้หนึ่งส่วนแปดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ x จะออกค่าศูนย์นะมีค่าเท่ากับหนึ่งในแปดนะหนึ่งในแปดคราวนี้ถ้าเรามาดูว่าโอกาสที่นะค่า x เนี่ยจะออกหัวออกหัวหนึ่งนะเหมือนกันนะคะเรายกสูตรมานะก็คือสูตรอันเดียวกันนะเมื่อแทนค่ามันก็จะเป็นสาม สาม factorial นะ n n สาม factorial ลบหนึ่งนะตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะก็ลบหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่ง factorial เหมือนกันมันจะมันจะตามกับตัวนี้ ส่วนหนึ่งนะหนึ่งส่วนสองก็คือเหรียญมีความเป็นไปได้เท่ากับเท่ากับสองที่มันมีโอกาสเป็นไปได้เท่ากับสองแต่ถ้าเราเอาลูกเต๋ามาลูกเต๋าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เท่ากับหนึ่งส่วนอะไรคะ หนึ่งส่วนหกนะคะอันนี้ก็จะแปลงเป็นหกขึ้นอยู่กับว่าเรามีลูกเต๋ากี่ลูกอันนี้คือจำนวนลูกเต๋าคราวนี้เราก็แทนค่าออกมาเหมือนเดิมนะตัวบนตัวนี้เราแทนมาสามคูณสองคูณหนึ่งเหมือนเดิมตัวล่างเนี่ยสามลบหนึ่งก็เหลือสองเป็นสอง factorial คูณด้วยหนึ่งนะสอง factorial คูณด้วยหนึ่งคูณด้วยหนึ่งนะก็คือสอง factorial สองคูณหนึ่ง นะนี่คือชุดสองคูณหนึ่งแล้วก็คูณด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของตัวนี้ก็คือหกหารด้วยสองนะก็คือหกหารด้วยสอง หกหารด้วยสองก็คือสอง สาม สามส่วนหนึ่ง สามส่วนหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนแปดนะสาม หนึ่งเป็นสาม หนึ่ง แปดเป็นแปดก็ได้คำตอบเป็นสามส่วนแปดนะคะทบทวนนะคะเผื่อจะคิดไม่ทัน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะวิธีคิดก็เหมือนกันก็คือ x เนี่ยมีโอกาสที่จะเท่ากับสองเมื่อมันมีโอกาสเท่ากับสองนะเราก็เลยแทนค่านะสามเหรียญนะจากสองนะหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมอันนี้เราก็ถอดค่าออกมาเหมือนเดิมนะตัวนี้ถอดค่าเหมือนเดิมนะก็คือเลขหารออกมาเราก็จะได้นะตัวเลขแบบนี้ค่ะลองทดลองดูนะคะพอเสร็จแล้วเราก็มาสรุปว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้วิธีการคำนวณนะนะความน่าจะเป็นที่ x จะเป็นศูนย์นี่คือสูตรเขาคำตอบคือหนึ่งส่วนแปดความน่าจะเป็นที่ x จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนี่คือสูตรแต่คำตอบเป็นสามส่วนแปดนะความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองอันนี้ก็คือสูตรคำตอบคือสามส่วนแปดคือข้อสรุปที่เราคำนวณได้มาตะกี้นี้นะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะซึ่งมันก็จะไปตรงกันกับข้อสรุปที่ผ่านมานะข้อสรุปที่ผ่านมาก็คือตัวกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะข้อสรุปที่ผ่านมาในการโยนเหรียญนะข้อสรุปไหนไหนอยู่ไหนข้อสรุปที่ผ่านมาผ่านไปไกลนะหน้าถัดไปนี้เป็นข้อสรุปเหมือนกันนะคะนะก็สรุปได้จากตารางหรือสรุปได้จากนะการคำนวณก็เท่ากันนะก็ขึ้นอยู่กับว่านะนักศึกษาที่จะชำนาญทางด้านไหนไม่มั่นใจในเรื่องของการเขียนสูตรก็ไปแจกแจงเอานะคะก็ไปแจกแจงเอาแล้วเราก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาสร้างเป็นกราฟนะเราเห็นว่าเราได้ค่านะเท่ากันสองด้านนะลักษณะของกราฟก็จะเป็นกราฟนะแท่งนะที่มีลักษณะเหมือนกันสองด้านนะสองด้านมีลักษณะแบ่งเท่ากันนะซึ่งตรงนี้เองเป็นที่มาว่าถ้าเรากราฟแท่งนั้นมาเขียนเส้นโค้งเข้าทับเข้าไปเนี่ยเราจะได้โค้งของกราฟตรงนี้ว่าโค้งปกตินะซึ่งเราจะเรียนในบทที่หกนะคะซึ่งตรงนี้นักศึกษาก็ต้องนะจำตัวนี้ไปว่าโค้งปกตินั้นมันเกิดขึ้นจากการทดลองนะไม่ว่าเราจะทดลองนะกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามจะเป็นการทดลองเหรียญจะเป็นการทดลองลูกเต๋านะก็จะได้เส้นกราฟนะกราฟแท่งออกมาเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาเส้นโค้งปกติเนี่ยที่เราจะเรียนรายละเอียดเนี่ยในบทที่เจ็ดเนี่ยมาศึกษาอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการคำนวณเราลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างที่ หกจุดสอง นะถ้า x เป็นจำนวนผู้โดยสารเครื่องบินขนาดเล็กนะเครื่องบินขนาดเล็กมีสี่ที่นั่งฟังก์ชันความน่าจะเป็นของนะของความน่าจะเป็นของลูกค้าที่จะขึ้นมานะใช้บริการเนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ความน่าจะเป็นนะคะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ โอกาสที่ลูกค้าจะมาหนึ่งคนนะ ศูนย์จุดหนึ่ง มาสองคน ศู นย์จุดสาม มาสามคน ศูนย์จุดสอง และก็มาเท่ากับสี่คนเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ นี่คือโอกาสนะ คำถามให้เราหาค่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะมาสองรายนะนี่ลูกค้ามาสองรายนะคะ อันนี้ค่าความน่าจะเป็นสอง ลูกค้าจะมายังไงคะ เท่ากับสองหรือมากกว่าสองนะ อันนี้ข้อสาม ความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะมาเท่ากับสองนะ หรือเนี่ยมากกว่าสอง แต่นะอาจจะเท่ากับสามหรือน้อยกว่าสามนะคะนี่เราอ่านที่เครื่องหมาย พอเราแปลเครื่องหมายเสร็จแล้ว เราก็นำค่าความน่าจะเป็นมาตั้งไว้ในตารางนะ ค่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะมาหนึ่งราย สองราย สามราย สี่รายนะ มาเท่ากับนะเท่าไหร่ อันนี้คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ เพราะตัวนี้พอเราเขียนปั๊บเนี่ย โอกาสจากโจทย์เลือกเลยนะ เขียนให้ เขียนให้ถูกต้องตามข้อกำหนดนะ โจทย์ถามว่าโอกาสที่ x จะเท่ากับสอง โอกาสที่ x จะเท่ากับสองนะ ก็จะเท่ากับนะ ก็จะเท่ากับนะ สอง เรานับมาเลยเนี่ย ลูกค้ามาสอง ก็เจอเลย ตอบเลย ศูนย์จุดสาม ก็ตอบได้เลย โอกาสที่ลูกค้าจะมาสองรายก็คือ ศูนย์จุดสาม นะ ความน่าจะเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะ ก็นะ คิดว่าถ้าเรา ถ้าเราคำนวณเป็นร้อยละ เราก็เอาหนึ่งร้อยคูณนะคะ คำถามที่สอง ถามว่าโอกาสที่ลูกค้าจะมาเท่ากับสองหรือมากกว่าสองนะ เท่ากับสองหรือมากกว่าสอง อันนี้คือนักศึกษาต้องตีความหมายตรงนี้นะ พอเราตีความหมายได้แล้ว เราก็มาเขียนรายละเอียด คือแจกแจง x เท่ากับสอง x เท่ากับสอง x มากกว่าสองก็คือสามนะ หรือสี่มากกว่าสอง แต่ x เป็นห้าได้ไหมคะ มากกว่าสอง เป็นได้ไหมคะ นะ เป็นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีข้อจำกัดว่าเรามีที่นั่งให้ลูกค้าเต็มที่เท่ากับ x เท่ากับสี่เท่านั้นเองนะคะ เพราะคำตอบของเรานะ คำตอบก็คือความน่าจะเป็นของ x นะ เท่ากับหรือมากกว่าสอง ก็จะเท่ากับนะ นี่คือโจทย์เราดึงมาเลย ดึงมา ดึงมาใส่คือบวกกันนะ คือบวกกันปั๊บ เราก็ไปแปลความหมายว่า x เท่ากับสอง จากโจทย์มันคือเท่าไหร่นะ x เท่ากับสอง คือ ศูนย์จุดสาม นะ x เท่ากับสาม คือ ศูนย์จุดสอง แล้ว x เท่ากับสี่ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ อันนี้เราไปดูที่โจทย์นะคะ นี่ไงนะ x เท่ากับสอง ศูนย์จุดสาม นะ สาม ศูนย์จุดสอง แล้วก็สี่ ศูนย์จุดสี่ นะ รวมกันมีค่าเท่ากับนะ ศูนย์จุดเก้า เป็นไปได้นะ มากเหมือนกันนะ ที่ลูกค้าจะมาเท่ากับหรือมากกว่าสองนะ ทีนี้ความน่าจะเป็นนะที่ x จะเท่ากับ สอง หรือมากกว่า สอง แต่ x นะเท่ากับ สาม ได้แต่น้อยกว่า สาม ต้องน้อยกว่า สาม นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนมากกว่า สองนะเท่ากับ สาม ได้นะแต่น้อยกว่า สาม ก็ได้นะเราก็เขียนว่านะ x เท่ากับ สองนะ x เท่ากับ สาม เกิน สาม ไม่ได้นะเท่ากับ สามนะเราก็มาดูเลย x เท่ากับ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามนะ x เท่ากับ สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เราก็รวมกันนะคำตอบก็คือ ศูนย์จุดห้า นี่คือคำถามที่สองนะคะ ทีนี้ฟังก์ชันความน่าจะเป็นนะของนะตัวแปรนะตัวอย่างต่อไปนะคะนะฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะ probability density function นะค่าความน่าจะเป็นต่อเนื่องเนี่ยนะก็จะบอกได้เลยว่านะค่าของมันเนี่ยจะอยู่ระหว่างช่วงนะสองช่วง ซึ่งก็เหมือนกับในบทที่สี่ที่เราเรียนในเรื่องของการหาค่า x ที่มันมีค่าอันตรภาคชั้นนั่นก็คือค่าอันตรภาคชั้นนั่นเองนะคะนั้นค่า x เนี่ยนะฟังก์ชันของ x จะเป็นฟังก์ชันความน่าจะเป็นนะของ x อันนี้ก็คุณสมบัติของ x มีค่าเท่ากับศูนย์ได้หรือมากกว่าศูนย์สำหรับทุกค่าของ x นะคะ x นะก็คือค่า diff x เท่ากับหนึ่งนะคะเมื่อมันมีค่านะคือ x เนี่ยจะมีค่าเริ่มต้นที่ศูนย์นะแต่ก็มากกว่านะเท่ากับศูนย์หรือมากกว่าศูนย์ถ้า a และ b เป็นสองค่าและ a และ b นั้นนะเราก็จะนำมาเขียนเป็นนะเอ่อเหมือนเอ่อเขียนในโอกาสค่าความน่าจะเป็นของมันนะ x เท่ากับ a หรือมากกว่า a นะแต่ x เท่ากับ b ได้นะน้อยกว่า b นะ x เท่ากับหรือน้อยกว่า b อันนี้คือฟังก์ชันของ x นะคราวนี้เราก็จะมาคำนวณหาว่าถ้า x เนี่ยมันอยู่ระหว่างค่าสองค่าเนี่ยนะเราคำนวณดูว่าในพื้นที่ a ถ้าเราให้ a เท่ากับ b นะเราก็มาดูว่านะพื้นที่ของ x นะมีค่าระหว่าง a นะซึ่งก็จะเป็นข้อกำหนดตรงนี้อันนี้มีค่าเท่ากับ a หรือจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะก็คือเป็นไปตามข้อกำหนดของเงื่อนไขตะกี้นี้นะคะตัวนี้นะ x เท่ากับ a หรือมากกว่า a หรือ x นะอาจจะเป็นเท่ากับ b แต่น้อยกว่า b นะคะคราวนี้เวลาที่เราศึกษาค่าอยู่ระหว่าง a และ b อันนี้ในบทที่เจ็ดจะพูดถึงนะค่าความน่าจะเป็นของตัวแปร ไม่ค่าความน่าจะเป็นที่เราจะนำไปศึกษาต่อเนี่ยก็คือนำไปศึกษาต่อพื้นภายใต้พื้น พื้นที่ที่เราเรียกว่าโค้งปกตินะคะ ในโค้งปกติเนี่ยรายละเอียดเราจะว่ากันในบทที่เจ็ดแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนค่ะว่า x เนี่ยอยู่ระหว่าง a และ b นั่นก็คือค่าตรงนี้นะคะ x อยู่ระหว่าง b ตัวอย่างที่ หกจุดสาม นะตัวอย่างที่ หกจุดสาม ในการโยนเหรียญสองอัน สองพัน ครั้งถ้าสนใจจำนวนหัวที่เกิดขึ้น นะดังนั้น x จะเป็นตัวแปรสุ่ม นะเราบอกว่าสองเหรียญนะสองเหรียญเพราะฉะนั้นนะหัวที่จะเกิดได้ก็เกิดได้สูงสุดก็คือสอง นะไม่ออกหัวเลยได้ออกหัวหนึ่งเหรียญได้ออกหัวสองเหรียญได้นะ ทีนี้รายละเอียดในการคำนวณมาเนี่ยคือคำนวณไปเสร็จแล้วแหละเอ่อทดลองไปเสร็จแล้วแหละนะแล้วก็จดบันทึกการทดลองมาไว้แบบนี้นะคะนะในการทดลองทั้งหมดเนี่ยเราเอา สี่ร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวก สี่ร้อยแปดสิบ ในการทดลองทั้งหมดเท่ากับ สองพัน นะใน สองพัน เนี่ยเราอยากรู้ว่ามันออกศูนย์เนี่ยมันคิดเป็นค่าความน่าจะเป็นเท่าไหร่เราก็เอาเหตุการณ์ที่เราต้องการศึกษาหารด้วยผลรวมทั้งหมดนะเหตุการณ์ที่เราต้องการศึกษาหารด้วยผลรวมทั้งหมดนะเหตุการณ์ที่เราต้องการศึกษาหารด้วยผลรวมทั้งหมดนะหรือหารด้วย n หรือผลการทดลองนะอันนี้เหมือนกัน พอเราได้หารออกมาได้เสร็จแล้วเราเอาผลลัพธ์ของมันรวมกันเนี่ยก็จะได้ออกมาเท่ากับหนึ่งนะฮะนำผลลัพธ์มารวมกันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะนี่โอกาสความน่าจะเป็นหรือเราโยนไปสักสอง เอ่อ สองล้านครั้งก็เหมือนกันนะพอเราเราโยนเสร็จแล้วผลการทดลองเสร็จแล้วเราก็นำมาดูว่ามันออกศูนย์เนี่ยกี่ครั้งนะออกศูนย์กี่ครั้งอันนี้ผลการทดลองทั้งหมดก็คือสองล้านครั้งนะถ้ามันออกศูนย์ห้าแสนเราก็หารเลยนะออกหนึ่งออกด้านหัวหนึ่งนะเนี่ยออกด้านหัวนะก็คือหนึ่งล้านครั้งอันนี้เราทดลองเลยพอเราทดลองเสร็จเราหารนะอันนี้อาจจะบอกเราว่า x เหตุการณ์ x ตรงนี้ประกอบไปด้วย x หนึ่ง x สอง x สามนะซึ่งเป็น x หนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ x สองมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ x สามมีค่าเท่ากับสองผลรวมของ x นะหลายตัวเนี้ยมีค่าเป็นหนึ่งนะคะตามเงื่อนไขของค่าความน่าจะเป็นมีค่าเป็นหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราศึกษาต่ออันนี้เป็นตามตามเงื่อนไขเลยนะผลรวมของทุกค่าเนี่ยนะค่าฟังก์ชันของค่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับศูนย์เอ่อเท่ากับศูนย์หรือมากกว่าศูนย์อันนี้คือค่าความน่าจะเป็นของนะค่าความน่าจะเป็นแบบต่อเนื่องนะคะคราวนี้เรามาดูอีกนะถ้าสมมุติว่าเรากำหนดค่าความน่าจะเป็นออกมาแบบนี้มันเป็นกำหนดค่านะ ต่อเนื่องนะสองค่า x มีค่ามากกว่า a หรือ x ส่วนมากเราจะบอกว่าเท่ากับหรือมากกว่า a นะแต่ x ก็จะมีค่าเท่ากับ b ได้หรือน้อยกว่า b นะอันนี้คือฟังก์ชันค่าค่าความน่าจะเป็นของฟังก์ชันนะ b ลบฟังก์ชัน a นะตัวนี้เป็นค่าลิมิตนะที่นะเป็น